ออกเลย ไม่บอกเคยไปสุทีมสุทัน
โอ้ แตงเพิ่นฮะ บักยังงามเลยครับนะครับ4 โล 5 โลนะครับ
กลับไปยาวแล้วไปนี่
8 บาท9 บาทรวม
9 บาทร่วมเลยบ่ครับ9 บาทร่วมมันบ่โอ้เนาะ
นี่ละเอาเป็นไว้เป็นฟองเป็นเน่าออก
โลละ9 บาทนะครับท่านผู้ชมนะ พ่อแม่พี่น้อง นะครับ
เออที่ละ
นะครับพา FC นะครับมาเบิ่งนะครับแตงโมนะครับมื้อนี้ตัดแล้วนะครับ โลละ9 บาทรวมนะครับ
สองสายเนาะซอย
สองสาย
ตัดยังบ่ทันแล้วแม่นบ่ครับมื้อนี้ฟังคุณยังบ่ได้ตัดบ่
ยังอยู่มืออื่นทั้งฝุ่นก็มีทั้งใน
มื้ออื่นตัด มื้ออื่นตัดต่อเนาะมื้ออื่นเนาะ
จ้ะ
นะครับ
มีดสองที่เหลืออยู่นี่ก็อีก3-4 มือพุ่นละ
โอ้มีสองอีก3ที่มือได้ตัดอีกเนาะ
สองก็มา มี
นะครับโอ
ได้อยาก้ได้มาโลด
นะครับพา FC มาเบิ่งนะครับ โอ้
มันต้นหวานแซ่บแท้ๆแกงบ้านนี่บ่เน่าบ่เน่าเลยบ่มีหน่วยเน่าเลย
4 โล 5 โลนะครับ เสียงดีปังๆหน่อยแล้วไถเจ้าของเพิ่นไปไหนล่ะ
ของเพิ่นคิดเงินอยู่
โอ้ยีตังอยู่
คิดตังค์แล้วแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเขาไปอยู่ตำรวจ
โอ้ทั้งรถเนาะ
บ่ทันเห็น
ติดข้ามเจ้ามือเดียวตัดบ่
นั่น
โอ้ครับ
มื้อจัดอีกเจ้าหนึงพี่น้องกันนี่ล่ะอยู่ทางใน
มือเดียว เอาจ่าลงเนาะ นะครับ นะครับยนต์สวยเด้อนะครับโอ้โหภาพสวยยังเลยยนต์เลยแตงเนาะ นะครับ
โอ้คันมีจักสองสายยังงามไปเวลา
โอ้นี่ละสวยแล้วสวยแล้วครับ
พากินมันก็ได้กินแล้วมีบ่นั่นละ
โอ้ แตงนะครับมีตัวไอ้ลูกใหญ่ๆเนาะครับเนาะ
ติดถนนขายง่ายขายเบิดทุกหน่วยเลยบ่เหลือเลย
พา FC มาเบิ่งนะครับแตงนะครับมื้อนี้นะครับ นะครับมื้อนี้ตัดแล้วนะครับสถานที่นะครับบ้าน หลังอบต.โคกพิข้องนะครับอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับนะครับผู้ใดอยากมาซื้อไปขาย
เขาเอิ้นข้องเขาเตียน
ข้องกระเทียนข้องกระเทียน
บ้านคลองเขาเทียนเนาะครับเนาะ
ก็ได้สายหนึ่ง
คลองเขาเทียนนะครับหลังอบต.โคกพิข้องนี่แหละนะครับ
ภูเขาภูเขา
อ๋อ นะครับการขึ้นแตงนะครับ
ดอกมือจังไทย
โอเคโอเค นะครับ
บ่อยากใส่โทรศัพท์ตอนนี้ลูกค้ามันโทรมา
วิธี นะครับวิธีการนะครับ
ติดต่อกันบ่ได้
เห็ดแตงก็แบบทีละนะครับ FC นะครับเห็ดแตงเลยแบบทีละ นะครับมีรถมารับถึงสวนเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งคลิปแล้วก็ อยากเฮ็ดสนใจนะครับก็สอบถามคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาถามได้เด้อนะครับ
แล้วใครเบิ่งช่องเจ้าได้เห็น
คอมเมนต์มาสอบมาถามได้เฮ็ดแบบใดนะครับ
ไปเบิ่งในอันนั้นไหม
บ่หวงวิชาว่าซั่นนะครับบ่หวงวิชานะครับ
เดี๋ยวก็เพิ่นเฮ็ดยูทูบเบอร์เนาะ
บอกกล่าวกันได้นะครับ
มีช่อง YouTube เพิ่น
เจ้ากดติดตามให้เพิ่นหน่อยติ
บอกกล่าวกันได้นะครับนะ
โอ้ยก็กดให้ยกโป้ให้อยู่เรื่อยเทิงแชร์ให้
นะครับ นะครับ
เออ
แค่ครับแค่
จักอันใดล่ะเฮ็ดไป
คือบอกเลยยกคนหนึ่งด้วย
โอ้แตงนี่ แตงนี่
เพราะว่าข่อย
แตงนี่ตบเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
จบแล้วจบแล้ว
ตบแล้วเนาะโอ้เสียงดีนะครับ
ตาม
เจ้าที่ตามท้องผมอยู่บ่
แม่น
แม่นบ่โอ้
เพราะว่าข่อยเขาก็เบิ่งเจ้าคักๆ
เหลือโอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
เสียงก็คุ้นๆข่อยว่าแล้วข่อยก็เบิ่งจนเบ็ดเบิดทุกมื้อล่ะเพื่อที่ตัวแดด
นะครับ บ่อ๋อครับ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 
บ่ เข้าไปเบิ่งไป
ถ้าแม่นให้อีกจักกล่องหนึง เลือกเบิร์ดเลยไปเรื่อยไปเรื่อยว่าก็ดีฮอดไอ้นางเอิงเข้าไปให้ไอ้รถเรื่อยๆดีฮอด
โอ้โอ้ยเป็นหยังล่ะ
คือบ่จัด ดีฮอดหัวเข่าแล้ว
นี่เป็นหยังล่ะ
ผมจะซื้อเพิ่น
นะครับแดกแป๊ดเลยนะครับแดงแป๊ดเลยนะ
โอ้ยมันเป็นตาหน่าย
ขั้นนี้มันทุกใดจักตันครับ
ตันหา
ตันกลัว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ตัน
5 ตัน 6นี่แหละครับแต่เต็ม
ตัน 500โล
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึง2 ตันนะครับเนาะ
บ่ถึงตันหา
สองตันก็มีรถคอก
ไม่ถึงเนาะอ๋อครับครับ
ถ้าเต็มคอกใหญ่ๆน่ะ4 ตันกว่า
อืม
42 43ไปพุ่นละ
อ๋อครับครับครับ
ไม่ดีแค่เนี่ยเต็มพอดี
ลองไปขายไก่
แค่พอ
หวานบ่ง่ายหวานบ่ครับหวานบ่ครับแตง
หวานครับ
หวานเนาะ ครับครับครับ
เที่ยวป่าเที่ยวดงเขาก็เบิ่งเจ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ข่อยก็เลือก เฮ็ดได้
นะครับขึ้นแป๊บเดียวนะครับที่เตรียมขั้นแล้วนะครับ
ได้ไปให้พี่น้องเบิ่ง ของเกณฑ์มันเป็นของมัน
ลูกใหญ่ๆนะครับ4 โล 5 โล 6 โลก็มีนะครับ
ปิ้งปิ้งโอ้ให้
นะครับ
บ้านนี้กินบักแตงปันบักม่วงเลย
<laughs>
เป็นซ่า
เออครับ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 
หวานหวาน
หวานเนาะ
หวานเจี๊ยบเลย
นะครับเดี๋ยวจะซื้อเพิ่นไปยักหน่อยนะครับซื้อไปจักร้อยนี่แหละนะ
เอาไปซิม
ไอ้ยังนะไอ้พันน้ำที่ผิวของเจ้าแม่ซ้ำพันอัพออมบ่
ทำอัพ
ครับสีดำ
ทำอัพ
ครับคำอัพเนาะ อันนั้นมื้อนี้เขายังไม่ได้ตัดมื้อนี้ยังไม่ได้ตัดบ่มื้อนี้
อย่าง
โอ้โอ้ที่ได้ได้ว่าที่เอาพันนั้นไปกินจักหน่อย
โอ้ยมื้ออื่นก็มา
โอ้ อันนี้ก็เนื้อก็น่าจะแน่นดีกันไว้เนาะ
ด้วยแน่นอนตัว
โอ้
ขายดี
ครับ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 
จอดนี่ลูกค้ารอเป็นคิว
อืม
ลางคนไปมื้อนี้มื้ออื่นก็มาเอาอีก
เออครับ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 
ไปมื้อนี้มื้ออื่นขาย
นะครับแป๊บเดียวนะครับเตรียมรถแล้วนะครับนะเตรียมรถแล้วแป๊บเดียวนะครับ
อีบักใหญ่
อืม
ใหญ่4-5 โล
อืมครับ
แตงใหญ่
ครับ ขึ้นร่วมเบิดเลยเนาะขึ้นร่วมเบิดละ9 บาทเนาะครับเนาะ
เออ
โอ้ยได้ดีอย่างเนาะราคาดีเด้เนี่ยถือว่าขึ้นร่วมบ่มี
ใครเนี่ยอยู่
ไอ้ขึ้นร่วม9 บาทเลยนี่ถือว่าโอเคนะ ราคาดีนะ
ช่วงนี้
อืม
เออ
จะนำไปที่เตอร์ดิบ่ต้องบ่ต้องแจงหน่วยหนุ่มยังไงแล้วไปนั่งที่เขา
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ย
นะครับขึ้นแป๊บเดียวนะครับเกือบเต็มแล้วนะครับ
วัดจังหวะเลย แดงมันใหญ่มันได้เนื้อ เก็บไว้
บาทเดียวสองกล่องอยู่เลยกล่องเดียวอีก
<laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวสิเต็มแล้วเลย
ของนาน่ะต้น
<laughs> โอ้ย
เสาไฟมันกอง
หน่วยมันใหญ่เต็มเร็ว
เออ
มันได้เนื้อกับมันใหญ่
โอ
พอแล้วนี่ไปหลุมอยู่
้
นี่เป็นหลุมอยู่นี่
เอาเป็นหลุมอยู่เอามันเต็มหลุมจังหน่อย
20 หน่วย
นะครับ อืม นะครับ
เอา
แป๊บเดียวนะครับเกือบเต็มแล้วนะครับ นะครับประมาณตันกัวเนาะเที่ยวนี้นะครับ เต็มนี่ประมาณตันกัวนะครับ
ตัน500 โลนี่ล่ะเพิ่นว่า
บ่โอ้
เขาเหยียบมัน
ตัน500 โล9 บาทกับโอ้
โอ้โหหยัง
หมื่นกว่าที่ถนนเนาะเที่ยวคันนี้เนาะ
เออเรา
โอ้เนาะ นะครับ FC นะครับ
ตัว คนละ20 บาทแล้ว
หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับที่ว่างๆนะครับ ประมาณ60 วันนะครับนะอายุมันนะครับ
2 เดือน
2 เดือนนะครับ ว่างๆนะครับก่อนเฮาที่ ไถข้าวเฮ็ดข้าวเฮ็ดนานะครับก็มาเฮ็ดไอ้นี่แหละนะครับแตงโมนี่แหละนะครับ นะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับ FC ท่านไหนอยากเฮ็ดนะครับคอมเมนต์มาถามหน่อยเด้อนะครับคอมเมนต์มาถามหน่อย
เป็นห้อง
นะครับ
นี่มาไม่
ได้แล้วว่า
สามสี่หน่วยนี่
บ่ขายบ่ขีดละร้อยนี่เด้อ
เหมาสั่งแล้วไม่ใช่หน่อย
หัวต่ำ
แต่ผมมีเงินให้ตรงนี้
ว่า500โลมื้อนี้คุณแล้ว
ว้าย
เป็นเกือบตันตัวกอง
เต็มอยู่ในหลุมเลย
อันหนึงก็พันโล
เอาละเอาละ
เอาละเอาละ
เดี๋ยว
ที่บอกพ่อกับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ FC นะครับพา พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ มาชมนะครับ ชมการตัดตรงตัดแตงเฮานี่แหละ นะครับ ขอบคุณนะครับ FC นะครับที่แบบว่านะครับเขามาชมคลิป ตั้งแต่แรกจนจบนะครับ ขอบคุณได้หลายนะครับจังไดก็ฝากช่องบ่าวแตงโม channel ไว้เด้อนะครับฝากกดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆดีๆอีกต่อไปนะครับ คลิปนี้ต้องอำลาพาจากนะครับพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับบ่เจ็บบ่จนให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ